กรมควบคุมโรคพบเด็กอายุ 10-14 ปีติดโควิด-19 สูงถึงร้อยละ 20.22 นายแพทย์จักรรัตน์ ทิพยาวงศ์อนันต์ ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคมีการแถลงข่าวถึงประเด็นสถานการณ์การติดเชื้อโควิด-19 ในเด็กอายุ 5-17 ปี และการบริหารจัดการวัคซีนโควิด-19 ตอนนี้ว่าอัตราการป่วยและการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แยกตามกลุ่มอายุระลอกเดือนมกราคม 2565 นั้นส่วนใหญ่เราจะพบผู้ติดเชื้ออยู่ในวัยทำงานแต่ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาจะพบผู้ติดเชื้อในกลุ่มเด็กโดยเฉพาะอายุ 0-9 ปีและกลุ่มวัย 10 ปีถึง 19 ปีเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากซึ่งมาจากหลายปัจจัยอันได้แก่การติดเชื้อจากการสัมผัสผู้ติดเชื้อในโรงเรียนพบว่ากลุ่มอายุ 10-14 ปีอยู่ที่ร้อยละ 20.22 อายุ 15-19 ปีอยู่ที่ร้อยละ 12.25 อายุ 5 ปีถึง 9 ปีอยู่ที่ร้อยละ 5.34 ขณะที่กลุ่มอายุ 0-4 ไม่พบการติดเชื้อในรูปแบบนี้และการติดเชื้อจากการสัมผัสผู้ที่ติดเชื้ออาทิเช่นเพื่อนนอกโรงเรียนหรือไม่ระบุพบว่าอายุ 15-19 ปีอยู่ที่ร้อยละ 4.44 อายุ 10-14 ปีอยู่ที่ร้อยละ 3.13 อายุ 5-9 ปีอยู่ที่ร้อยละ 2.06 กลุ่มอายุ 0-4 ปีไม่พบขณะที่ทางด้านของนายแพทย์วิชาญปานวังผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกลุ่มควบคุมโรคได้กล่าวว่าจากข้อมูลพบว่าเด็กอายุ 5-7 ปีพบการติดเชื้อที่สูงขึ้นกว่าร้อยละ 6 และเป็นเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าและโอมิครอนและแม้ว่าจะมีการติดเชื้อมากขึ้นแต่อาการที่พบค่อนข้างน้อยซึ่งสิ่งที่เรากำลังกังวลใจในเด็กคือเด็กบางคนอาจจะมีภาวะอาการอักเสบตามอวัยวะต่างๆในระบบดังนั้นจึงเป็นนโยบายของสาธารณสุขที่จะต้องมีการประสานให้เด็กได้รับวัคซีนเพื่อเป็นการป้องกันในครัวเรือนและสามารถเปิดโรงเรียนได้อย่างปลอดภัยนอกจากนี้ทางด้านของผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปยังได้กล่าวเสริมอีกว่าสำหรับสถานการณ์การฉีดวัคซีนซีโนแวคในกลุ่มเด็กนั้นตัวอย่างจากประเทศจีนไม่มีเหตุการณ์ใดไม่พึงประสงค์ถึง 1.5 หมื่นรายส่วนวัคซีนไฟเซอร์กลุ่มตัวอย่างจากประเทศอเมริกาซึ่งมีผลข้างเคียงไม่รุนแรงและผลข้างเคียงที่เป็นข้อกังวลของผู้ปกครองคือเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงซึ่งก็มีการตรวจพบสุดท้ายแล้วการฉีดวัคซีนในเด็กไม่ว่าจะเป็นเชื้อตายหรือวัคซีน mRNA ในเด็กก็ขอให้พิจารณาข้อมูลให้ครบถ้วนและเป็นไปตามความสมัครใจของผู้ปกครองซึ่งผู้ปกครองสามารถปรึกษาแพทย์เพื่อประเมินการตัดสินใจได้